ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ยมทูตแห่งความตายเฮ้ยออร่าสีชมพูของฉันยังสู้ความเข้มข้นของออร่ายมทูตไม่ได้ลุย แยกเงา ฟันหน้าอก ทีเดียวไม่ตายครับผมโคตรอึดเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากผ่านการเก็บเงินมาอย่างยากลำบากในตอนนี้พี่ก็เก็บเงินได้นี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นล้านกันแล้วนะทุกคนพร้อมกับดวงตา สามหมื่นสองพัน ในตอนนี้เราก็มีเงินในการอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าสี่ให้เป็นเลเวลสามกันแล้วนะอุ้ยบอกเลยว่าเก็บเงินนี่อย่างยาวนานสุดๆเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะนำเจ้าลิงไก่ไซย่าของเราที่อัปเกรดเลเวลเรียบร้อยออกต่อสู้ประจนภัยกันต่อและเดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บเลเวลเพื่อเพิ่มเงินเดิมพันให้มากขึ้นจะได้อัปเกรดขั้นต่อไปกันได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เงินเยอะขนาดไหนนะในขั้นถัดไปเดี๋ยวมาดูกันนี่ตอนนี้นี่เป็นออร่าอ่อนๆเราควรจะมีออร่าที่เข้มข้นมากขึ้นถึงเวลาอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าสี่เลเวลสามแล้วเพื่อนโอ้โห เหลืออยู่ สามหมื่น ล้านครับผมค่าพลังตอนนี้ Attack เป็น สองหมื่นสามพัน เอช พี ก็ สามหมื่นหกพัน นะครับผมเพิ่มขึ้นมาเยอะ Critical เหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense ค่อนข้างจะมาก สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าสบายๆ ใช้เงินไม่เยอะปึ๊บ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 นี่แล้วก็ Attack Power เต็มละเพื่อนโอ้โห คราวนี้นี่ใช้เงินถึงจะเรียกว่ายังไงดีวะเนี่ยตัวเลขหนึ่งล้านล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรียกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนี่ออร่าสีชมพู ตอนนี้พี่ก็เก็บเลเวลได้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหนึ่ง เลเวลกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปให้ถึงเลเวล หนึ่งหมื่นห้าพัน เพื่อเพิ่มเงินเดิมพันต้องอดทนกันต่อไปนะทุกคนเล่นโหมดธรรมดากันก่อนโอกาสชนะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ทอดอย่างนายจะต้องกลับไปไหม้เกรียมอีกรอบโอ้โห ลาก่อนผู้เล่นออนไลน์ก็ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เริ่มเล่นกันเลยละกันนะเจ้าลิงไก่ไซย่าชนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วก็แพ้อยู่ห้าครั้งหวังว่านายจะเก่งขึ้นนะโอ้โห เจ้าไก่ซามูไร ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่ซามูไร โอ้ ฉันยังเป็นระดับ mythic อยู่เลยนะเนี่ยลุยเลยเพื่อนฟันหน้าอก แป๊บเดียวเท่านั้นลูกบอลชาร์จพลังยา เอาไป โอ้โหถึงกับดาบหายครับผม <laughs> เจ้าซามูไรทำดาบหล่น ปิดฉากกลายเป็นผุยผง ตัวแรกผ่านไปแล้วนะหรือ เจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี ยังคงน้อยเหมือนเดิม อืมออร่าสีสวย ลุยเลยเพื่อน โอ้โห โคตรลูกเจี๊ยบไซย่า ลิงไก่ไซย่า สีชมพูปะทะ โอ้โห โคตรลูกเจี๊ยบไซย่า ออร่าฉันอุตส่าห์ขยับขึ้นมา ดันมาเจอกับ ร่างจัดเต็มอีกเพื่อน อย่า ลูกเตะ โอ้โห โดนพ่น นายยังกระจอกเกินไปเพื่อน แล้วกว่าจะเก็บได้หนึ่งล้านล้าน โอ้โห เจ้าไก่ยมทูต ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ยมทูตแห่งความตายเฮ้ยออร่าสีชมพูของฉันยังสู้ความเข้มข้นของออร่ายมทูตไม่ได้ น่าจะโดนเก็บเกี่ยววิญญาณ ว้าว โอ้โหเฮ้ยมัดรัว ปั่นเข้าไปในพายุ สงสัยจะหลุด เฮ้ย disconnect โชคดีเหลือเกิน แม่ถือว่าแบบนี้ไม่พ่ายแพ้ครับผม โอ้โหเจ้าไก่หุ่นยนต์ เฮ้ย ไม่เคยเห็นหน้าเวอร์ของเจ้าตัวนี้ แต่ดันเป็นเลเวลยี่สิบ ลิงไก่ไซย่า ออร่าชมพูปะทะเจ้าหุ่นยนต์หวัดดีเพื่อน ว้าว ทาแรงอะไรวะเนี่ย ลองลุยกันหน่อยสิ อย่า หน้าอกกับพลังเท้าเหล็ก เอื้อ โอ้โห ช่วยจัดหุ่นยนต์เลเวลอ่อนๆมาหน่อย ไม่ได้จริงๆเจ้านี่เปลี่ยนด่านสิ โอ้โห เจ้าไก่ขาว ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ขาว ลุยเลยเพื่อน ลูกเตะสังหาร มา นั่นแหละโอ้ยเตะนานอยู่นะเนี่ย กว่าจะตาย บอลยักษ์ความเข้มข้นสูง ว้าว อ้าปากรับไปซะเออ อู้เฮลโหล ไปต่อเลยเพื่อน โอ้โห เจ้าไก่แดง แบบนี้เราก็แพ้ได้ ปะทะเจ้าไก่แดง ออร่านี่โคตรแดงเข้มข้น ลุย พลัง อุ้ยมาต่อยเออแพ้เจ้าไก่แดงตัวเริ่มต้นที่อ่อนที่สุด ศูนย์ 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 ผู้เล่น ศูนย์ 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 เฮ้ย เราจะจัดตัวไหนไปสู้กันดินนะ เจ้าไก่โฮคาเงะละกัน โอ้โหย อุ้ย ลิงไก่ไซย่า ไก่โฮคาเงะปะทะเจ้าลิงไก่ไซย่าสี่หวัดดีเพื่อน โอ้โห นายนี่ท้าดวลมาได้ถูกเวลาจริงๆ ลุย แยกเงา ฟันหน้าอก อื้อหือ ทีเดียวไม่ตายครับผม โคตรอึด เฮ้ย โอ้โห สงสัยไม่น่ารอด ไม่นะเพื่อน รีบหนีแล้ว เจ้าไก่โฮคังเงะ หนีไป ฮือ หนีทันหรือเปล่า ไม่ทัน โอ้โหวิชาแบบว่าสลับร่างนี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้เรากลับมาเป็น เจ้าไก่ซูเปอร์ไซย่าเหมือนเดิม ลุยเลยเพื่อนอุ้ย เจ้าไก่นักมวย เลเวลสามก็ยังไม่พอในการต่อสู้ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่บ็อกเซอร์หวัดดีเพื่อน แม่มีการทักทายกันอย่างเป็นมิตร ลุย ต่อยหน้าอกฉันเป็นกระสอบทราย เออ หมัดแรงจริงๆ แล้วถ้าเราเลเวลแบบ สิบแปด สิบเก้านี่ใช้เงินเยอะขนาดไหนวะเนี่ย มาลุยต่อครับผม เจอเจ้าไก่ดำอีก โอ้โห ลิงไก่ไซย่า ปะทะเจ้าไก่ดำ ลุย โอ้โห ลูกเตะอ้า แล้วทำไมเจอแต่คนเลเวลสูงๆ เจ้าไก่ซักผ้า ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ซักผ้า ออร่าของฉันสวยหรือเปล่า ซูเปอร์ไซย่ามาละเพื่อน ลุย ฟาดอก โอ้โห มาถึงก็จะปล่อยบอลพลังเลยเหรอเพื่อน ว้าว คุณป้า ลาก่อนสลายไปซะ อืม สุดยอด คราวนี้ ใครเอ่ย โอ้โห เจอแต่ตัวเลเวลยี่สิบสงสัยต้องเปลี่ยนตัวเล่นแล้วนะตอนนี้ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ไร้ขนเลเวลยี่สิบ แต่ยังดีที่แม่ทักทายอย่างเป็นมิตร อู้ความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลุย ลูกเตะเฮ้ย จะมาแพ้เจ้าไก่ไร้ขนได้ยังไงเออ ก็พ่ายแพ้อยู่ดี เปลี่ยนตัวนิดหนึ่ง แม่ขอใช้เจ้าไก่ไซตามะออกลุยกันหน่อยนะ ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ฉันไม่กลัวหรอก เจอเจ้าไก่ขาว ไก่ไซตามะหนึ่งหมัดปะทะเจ้าไก่ขาว ลุย พลังหมัดทะลวง โอ้โห ตัวต่อไปเดมอนฟ็อกเจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อย ไก่จิ้งจอกเก้าหางปะทะสุดยอดไก่น้อย นายจะต้องโดนแล้วล่ะเพื่อน โอ้พลังหมัดต่อยจิ้งจอกไม่เข้า <laughs> คนไทยนี่หว่า ลืมทักทายเลยนะ มาเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เจ้าไก่ทอด ไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปะทะเจ้าไก่ทอดชิ้นเล็ก โอ้ยหวัดดีเพื่อน ขอเจาะรูหน่อยนะเพื่อน ดีดกระสุน โอ้โห ต่อยเป็นชิ้นๆ กลายเป็นอาหารปลาไปซะ ต่อไปก็สุดยอดไก่น้อย อุตส่าห์อัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่ามาถึงเลเวลสาม แม่เจอแต่ตัวเลเวลสูงๆ สู้ไม่ได้ เจ้าไก่คิวปิดอุ้ยสบายสบาย สุดยอดลูกเจี๊ยบไซย่าปะทะเจ้าไก่คิวปิด นายน่าจะสู้ฉันไม่ไหวนะเพื่อน ยอมรับความพ่ายแพ้ซะเถอะ อย่า โอ้ยหวัดดี แม่ลืมทักทายอีกแล้ว ปิดฉากด้วยเจ้าลิงไก่ไซย่าละกัน โคเลียเท้าครับผมลุย โอ้โห ลูกเจี๊ยบไซย่า ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะลูกเจี๊ยบไซย่าอุ้ยตัวน้อย ออร่าชมพูเหมือนกันเลยนะ สักวันหนึ่งนายจะเป็นเหมือนฉัน ต่อยมาเลย บอลยักษ์เก่งกิชาร์จพลัง ปล่อยไป ว้าวใจสู้ใจเด็ดเหือ เสียชีวิต กลายเป็นผุยผงหมดโอกาสได้เติบโตเฮ้ยเป็นการต่อสู้ที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแม่เลเวลสามยังไม่เก่งกาจพอนะเดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์เพิ่มอีกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในวันนี้แม่ลำบากในการเล่นสุดๆกันไปเลยใช่ไหมจากที่ทุกคนได้เห็นก็สำหรับในคราวหน้านะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บเงินจนสามารถอัปเกรดได้ทันหรือเปล่าหรือจะมาเล่นอะไรกันต่อก็รอรับชมกันได้เลยนะมีอะไรอยากจะให้พี่ทำออกมาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยไว้จะรีบมาต่อให้ดูกันนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำคลิปต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ